สิ่งที่คุณควรทราบก่อนทำ e-commerce กับลูกค้าในประเทศสิงคโปร์ ซึ่งในวิดีโอนี้ผมอยากเล่าเกี่ยวกับ GST หรือ Goods Service Tax และภาษีนำเข้า ซึ่งในปี 2024 อัตราภาษี GST ของประเทศสิงคโปร์อยู่ที่ 9%เมื่อคุณส่งสินค้าไปประเทศสิงคโปร์ที่มีมูลค่าไม่เกิน 400 สิงคโปร์ดอลลาร์ ผู้รับจะได้รับการยกเว้นภาษีทั้ง GST และภาษีนำเข้า วิธีการคำนวณภาษี GST และภาษีนำเข้า จะคำนวณจากมูลค่าสินค้า ค่าขนส่ง และประกันภัย ตัวอย่างเช่นมูลค่า CIF เท่ากับ 1,000 สิงคโปร์ดอลลาร์ ภาษีนำเข้าเท่ากับ 10%คุณจะต้องเสีย GST เท่ากับ 90 สิงคโปร์ดอลลาร์ และภาษีนำเข้าเท่ากับ 100 สิงคโปร์ดอลลาร์ รวมกันเป็น 190 สิงคโปร์ดอลลาร์ และอีกอย่างที่คุณต้องรู้ ธุรกิจต่างชาติต้องลงทะเบียน GST ในประเทศสิงคโปร์ต่อเมื่อหากมียอดขายที่ส่งไปในประเทศสิงคโปร์เกิน 100,000 สิงคโปร์ดอลลาร์ ภายใน 12 เดือน และมูลค่ายอดขายทั่วโลกเกินกว่า 1 ล้านสิงคโปร์ดอลลาร์ หากคุณลงทะเบียน GST แล้วคุณต้องเก็บค่า GST กับลูกค้าในประเทศสิงคโปร์เมื่อลูกค้าทำการเช็คเอาท์สินค้าของคุณ ถ้าชอบสาระดีๆจากช่อง SME Shipping Thailand กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่นะครับ บาย